สวัสดีค่ะ โอ้ยพี่น้องละเบิงทีมงานสิมาจอบเห็ดพะนะเห็ดอิหยังมันยามนี้ฮะเห็ดอิหยังมันยามนี้พูดอะ
เบิ่งเบิ่งกระเป๋า
พูดอะหิวกระเป๋าหิวกระตามาพร้อมงืดหลายค่ะพี่น้อง
บ่ได้ บ่ได้เต็มบ่เมื่อเด้มื้อนี้
พูดน่ะโอ้ยตายสิบ่ได้นอนป่า
เต็มบ่เมื่อ
สิบ่ได้นอนป่าซะหรือบัดนี้พี่น้อง <laughs> สงสัยสิได้นอนป่าแท้ๆล่ะงานนี่
ต้องเต็มเด้อบ่เต็มบ่กลับเด้อ
เตรียมห่อข้าวเด้อบ่ได้กลับแท้ๆล่ะมื้อนี้ <laughs>
ได้ไหน
ไปไต่กบไปไต่กบ
พี่เด็กก็สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอามีดเอามีด
พี่น้องมาอีกแล้วอันนั้นแอดมินคนจมดีๆนะพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ฮะ
เมื่อนี้เอามีดมานี่ไปฟันกบแล้วค่ะได้ยินเสียงกบอัน มาบ้านอันเชียงเมียงต้องพกมีด เบิ่งไม่ขิมเขียวแล้ว
ผู้ลางคนผู้ลางคนถือมีดโต้อีผู้ลางคนใส่แว่นตาโอ้ยพี่น้องทีมงานจุลีแต่ละคนนี่ตายตายตายอยากสิฮ้องอยากสิไห้โอ้ยจักสิให้ว่าจังใดพี่น้องเว้าหลายก็บ่ได้มาหยังเกาะมาหยังเกาะสิมาหยังเกาะเนี่ย
ไปเก็บเห็ด
สิบเก็บ
มาเก็บเห็ดอืมเว้าหลายก็บ่ได้ดอกค่ะพี่น้อง
มีอ่าอันแล้ว
เออมีดก็มี
มีกับมีข้างหลังเลยนะ
มีดก็มีเออ
อย่าเด้อ
เว้าหลายก็บ่ได้เด้อเดี๋ยวพี่น้อง
ใช่ละน้องสาวอ่ะ
มีดมีดก็ถือมาก็ขู่อยู่เนี่ย
พี่น้องเคยเห็นบ่เฟิร์นบ้านเฮาบ้างนั่นผักกูดบ้านเฮานี่แม่ป๊าด
มันแม่นแนวอยู่บ่ล่ะแม่นแนวเพิ่นกินอยู่บ่
จากแล้วล่ะ
จักแล้ว
เอาลองเบิ่งก่อนเนาะ
ไปเฟิร์น
อ่ะจะไปเชื่อพี่น้องเป็นแนวนี้ล่ะจังว่าจมก็จมดีดีสิหาสิหาแนวเบื่อให้กินอีกแล้วเนี่ยจมวอยๆนำก้นอยู่พี่น้อง
ไปตั้งไกลก็บ่ท่ากัน ตาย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 น้ำก็สิได้กินเนาะเดี๋ยวฮอด
จมอีกแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำมือกันพี่น้อง เมื่อยหลาย
จมอีกแล้วพี่น้องย่างว่าได้เคิงทางเลย
ค่ะบ่ท่ากัน
เฮ้ยเมียมามามาบัดนี้ฮอดป่าแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งดูเฮ็ดอิเฮ็ดอิหยังยามนี่โอ้ยอยากหัวหาเห็ดพะนะมาเบิ่งดูเห็ดอิหยังยามนี่ไปไปไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งลุ้นลุ้นลุ้นเป็นได
โอ้ย
เกือบตาย
เกือบแล้วค่ะ
จมเออจมมานำทางอยู่พี่น้องงืดหลาย
เริ่มแล้วบ่เบิ่งบ่ดูแล
<laughs> นี่มาเดี๋ยวมาเบิ่งมันแห้งแห้งๆอยู่ค่ะพี่น้องมันบ่ทันได้ฮอดฝนมันบ่ทันได้ขึ้นโอ้ยฝนบ่ทันได้ตกมันบ่ทันได้ขึ้นเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันฝนฝนมันตกอยู่มื้อเดียวมื้อสองมื้อตกอยู่น้อยนึงแล้วก็แห้งป่าก็แห้งแล้วพอฝนเซาตกอะมันก็แห้งเลยค่ะป่าก็ได้เลยบ่ทันได้มีอืมทันได้มีดอกค่ะพี่น้องนี่จักมันเฮ็ดหยังสิมายามนี้เนาะค่ะเนาะคนว่าคนเว้าก็เว้าไป <laughs> จักมันเฮ็ดหยังบ่ทันได้ขึ้นดอกค่ะแห้งแห้งโพดป่าแห้งโพดอืมมันแห้งโพดพี่ป่าแห้งโพดป่าแห้งป่าแห้งเหลืองอันมันขึ้นนะแต่ว่ามันบ่ทันได้ขึ้นบ่บ่มีบ่มี
ลูกอันนี้คือเป็นตะกินแซ่บเลยวะ
ซิมแม่พี่กินได้อยู่เด้ล่ะซิมแม่กินได้อยู่
พี่จูว่านี่กินได้เนาะ
ซิมโลด
เนี่ย
อือฮึ
เนี่ยลูกอันนี้ไหม
ซิมได้กินได้อยู่ Oregon grape
มากอันนี้
นั่นพี่น้องโอ้ได้นอนเฝ้านอนได้นอนเฝ้าป่ามื้อนี่จักสิเฝ้าอยู่จักสงสัยสิได้เฝ้า
เขาเอิ้นหมากอีหยัง
สงสัย สงสัยมา Oregon grape
Oregon grape
สงสัยสิได้นอนป่าเป็นเดือนเด้อนี่พี่น้อง
ไม่ได้เป็นตา
ป่าแห้งกว่าเนี่ยบ่ได้เต็มตาดอกมื้อนี้ป่ามันแห้งค่ะพี่น้องป่ามันแห้งฝนตกมื้อเดียวนึงฝนตกมื้อเดียวนึงจากผู้ใดซาผู้ใดลือว่าเห็ดมันสิออกเนาะค่ะเนาะ
เอาส่งไปยั่วเนี่ยเนาะ
จูลี่ไปพ้อข้างทางอยู่หน่อยนึงค่ะตอนช่วงฝนมันตกใหม่ๆน่ะจูลี่พ้ออยู่ข้างทางห้าหกดอกนี่ล่ะส่งไปให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นเลยจมให้เพิ่นเลยแล่นขึ้นมาเพิ่นสิมาหาเห็ดว่าซั่นโอ้เงิดหลายค่ะเนาะพี่น้องเนาะพู้นน่ะพนักงานน่ะตาเป็นกอบเป็นกำเห็ดบ่มีพอดอกไปสนะออกป่าไป ไป ไป
You want me to get some firewood for you?
Yeah, sure, why not?
เอาไปปั๊มเอามีดไปปั๊มพ่อใหญ่
เพิ่นถือไม้โตมาเพิ่นสิตัดฟืนให้ว่าซั่นนี่พี่น้อง เพิ่นสิตัดฟืนไว้แต่ดังไฟให้ว่าซั่นนั่นๆเออเอ้าโน่นเออเออนั่นๆโอ๊ยโอ๊ย
คืออยู่ดอก
เบิ่งเบิ่งยากพี่น้องทีมงานจุลีแต่ละคนเนี่ย บ่อยากสิพาก เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้แล้วสิไปเบิ่งที่ว่าซั่นพี่น้องผู้นั้น มาแล้วผู้นั้นย่างนำก้น
อยู่น้ำนี่ล่ะค่ะบ่แม่นหยังดอกสิได้เก็บเห็ดก่อนเรา
<laughs> สิมาลักเห็ดว่าซั่น
เออลักเก็บเห็ดก่อนเราค่ะพี่น้อง
สิมาหม่นอยู่นำสิมาลักเห็ดพะนะพี่น้อง
เออไปเก็บบลูเบอร์รี่ก็ลักกินของเราก่อนล่ะ
เออเออ นั่นแหละ
นี่ล่ะ
นี่ล่ะคนจมดีๆนะพี่น้อง นี่แหละทีมงานผู้จมดีๆอะ
อ้าวนี่เห็ดอีหยัง
จ้ะ
โอ้
นี่
ยาวนี่ผักกาดฮีน
น้องกุ้งข้างข้างหลังนะ
เห็ดเห็ดเพาะฝรั่งพี่น้องเห็ดเพาะฝรั่ง
ข้างหลังโต
ยาวผักกาดฮีนยัง
มาติ
เห็ดเพาะฝรั่งเห็ดเพาะฝรั่งนี่นี่ขึ้นแล้ว นี่เห็ดฟองน้ำนะพี่น้องเพิ่นเอิ้นนะเห็ดฟองน้ำกินได้เด้นี่ นี่นี่ กินได้ค่ะกินได้นี่นี่ เห็ดฟองน้ำเห็ดเพาะซั่น บ่พอแกงค่ะพี่น้องบ่พอแกง นี่
นี่ล่ะถอนไปกิน
แม่นหยังอีกละบัดเนี่ย
จ้าได้ผักค่ะได้ผักได้หญ้าไม่หญ้าตัน
ผักอิหยังละบัดเนี่ย
ผักหยังเหรอฮะยาย
ผักกาดฮีนนี่ยาวว่า
ผักกาดเห็นพี่น้องมาเด้อค่ะ
โอ้ย
บ่ได้อันนึงก็เอาอันนึงล่ะค่ะ
พี่น้องเอ้ย ทีมงานจุลีแต่ละคนนี่เบิ่งบ่ได้ หาตัวหาล่อกันไปทั่วประทีปค่ะพี่น้อง
แล้วตัวตีนะ มาบอกไปจังซังแล้วอุตส่าห์ถอน โอ๊ย สิย่องใหญ่ได้บัดเห็นน่ะ มันตัวน้องน้องก็อุตส่าห์กินได้อีหลีบอกเพิ่นว่า
โอ้ย พี่น้องแต่ละคนเนี่ยเบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ่อยากที่พากค่ะ พี่น้องบอกว่าเห็ดบ่ทันได้ออกกันฮอดยามเห็ดออกสิพาขึ้นไกลไปนี่มันจมตั้งแต่บ่ทันได้ขึ้นพู้นน่ะพี่น้อง มันเริ่มจมเริ่มจมแล้วค่ะตอนนี้ จมตั้งแต่เห็ดบ่ทันได้ขึ้นแหม โอ้ย เงือดหลายก็
สวัสดีค่ะมื้อนี้แดดดีดีค่ะบ่เมื่อยดอกพี่น้องเอ้ย มาเป็นแอดมินเราก็ต้องอดทนนะคะ ต้อง
มันเปลี่ยนคำเว้าแล้วพี่น้อง จุลีว่าสิปล่อยถิ้มไว้ในป่านี่เปลี่ยนแล้วบัดนี้คำเว้าเปลี่ยนแล้ว
ต้องอดทนค่ะค่ะเป็นแอดมินเราเนาะก็ซั่นเดี๋ยวก็สิบ่ได้กินข้าวกินน้ำ มาค่ะนี่ล่ะเวลาหน้าเฮ็ดอันจังบ่ได้
อาๆ
อันจะจังบ่ได้เอิ้นเราเนาะจ้าเนาะอย่าบอกเราเด้อ
อา จั่งได้จั่งได้มาลักว่าติ
<laughs> บ่ได้ลักค่ะแบบ
อะฮะอ๋อ
มามาซอยเก็บนั่นล่ะค่ะแต่ว่าไปเก็บก่อนหมู่เด้ค่ะ
อ๋อมาช่วยเก็บอะฮะ
นี่ล่ะพี่น้องนี่ล่ะมาจอบเบิ่งค่ะ This stop it
อะฮะ
Oh, yeah.
You go up there
อือฮึ
ย่างขึ้นไปได้บ่
อันนี้เห็ดไอ้มะเห็ดไอ้นั่น
ได้อะฮะ
You want to go up there?
เห็ดไอ้
You look?
อันไหนเห็ดมาเรียวอยู่เนี่ยเนาะ
อือฮึ
เนี่ย
ไป
สิไปเบิ่งที่ก่อนพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งทีเบิ่งที
เบิ่งหมีดีๆแน่ล่ะ
เบิ่งทีว่าซั่นเบิ่งทีนี่พี่น้องมื้อนั้นจุลี่พ้อเห็ดอยู่หม้องนี้ล่ะส่งไปให้ทีมงานเพิ่นเบิ่งน่ะเพิ่นเลยฟ้าวมาเพิ่นสิมาเก็บว่าซั่น
แล่นขึ้นมา
<laughs> เพิ่นเลยฟ้าวขึ้นมานี่ล่ะสิมาสิมาเก็บพะนะจุลี่ก็ได้ไปสี่ห้าดอกนี่ล่ะนี่มาเบิ่งมาเบิ่งกันมันขึ้นอีกอยู่บ่นึงเด้น่ะอันนั้นเด้เด้เด้น่ะนี่นี่เด้น่ะ
ใช่
มีดอกเดียวน่ะเนี่ย
อ๋อนี่น่ะ
จ้ะอืม
หาน้ำเนี่ยเจ๊อย่าเฝ้าถอน
เดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวเจ๊
อืม
ดึงอันนี้ออก
<laughs> พี่น้องพ้อดอกเดียวนี่ตาทีมงานจุลี่เป็นกอบเป็นกำอยู่ค่ะพูดน่ะเพิ่นพ้อแล้วเด้อเร็วๆเด้อเอาอีติโต้มาสับเอาโอ้นี่เด้พี่ข้างหลังเก็บแม่นเหยียบดอกใหญ่อยู่นี่ข้างหลังนี่ดอกใหญ่อยู่
โอ้ยน้องนี่
ดอกนี่
แอดมินลูกแม่
ว้า
โอ้
เจ๊มันเหยียบ
ว่ามันเหยียบแล้วบ่
ลูกแมวอาจารย์พลังคน
อ่านี่นี่นี่
เห็นบ่
ดอกนี่ใหญ่อยู่
เห็นสองดอก
ไหน
<laughs> ได้ดอนเฝ้าได้แท้ล่ะพี่น้องเอ้ยกระตาใบใหญ่ปานนี้ <laughs> มีสองดอก
เนี่ยโอ้ปาดติโท
มีสองดอก
พี่น้องมาเบิงเฮ็ด
นั่นน่ะโอ้โหเบิ่งเบิ่งท่าถืออีโต้พี่น้อง
โอ้ อันนี้เห็นบ่นี่นี่บอก
จ้า
โอ้
เออนั่นแหละอืม
เบิงเบิงเบิงปาด
เก่ง
นี่นี่นี่ผู้ใดเหยียบนี่ <laughs> พี่น้อง นี่แหม
สงสัยจิแม่นเจ้แล้วเพราะว่าเจ้แล้วอยู่หม้องหั้น
บ่แม่นเจ้าของซ่องบ่เนาะเหยียบอ่ะ
เอ้ยเจ้าของช่องถ่ายซื่อๆบ่ได้หา
ว่าตินี่เด้นี่
เออ
เจ้าของช่องอยู่ไกล
โอ้ นี่นี่นี่
อือฮึ นั่น
นี่นี่
นั่น
มันแห้งก่อนเนาะ
เออ มันแห้งแล้วนี่เห็นบ่
เออ
อือฮึ
เปิดงาอีก
ดอกนี่ดอกใหญ่อยู่นี่ดอกใหญ่
เออ เปิดเบิ่งแล้วก็
อือฮึเข้าไปไหมพี่
นี่อีกหนึ่งค่ะ
เออโปโลไปเลยอยู่เนี่ยพี่น้องหลายคัก
อา เข้าไปไหมพี่ถ้าเทียมี
ใส่ในพุ่น
ที่มันเคยขึ้นน่ะเด้
ระวังไม้แห้งเด้อ
อือฮึ
ได้
ตกตุ่มลงซะดิ
<laughs> มีสองดอกเบิ่งสิเข้าป่า
อ่าสองอันนี้หลาย
คันพ้อแล้วฮ้องแรงๆเด้อ
บ่อักแล้ว
บ่ทันพ่อ
บ่ สิอากดอกว่าซั้นสิอากดอกว่าซั้นบ่บ่ฮ้องดอกว่าซั้นอ้าเดี๋ยวให้เพิ่นไปเบิ่งก่อนค่ะบ่คือว่าซั้นบ่คือว่าซั้น
แห้งข้องยอง
มันแห้งอยู่เนาะต้องให้มันต้องให้มันซุ่มกว่านี้ก่อนเนาะพี่เนาะ
เออฝนตก
ให้ฝนตกซุ่มกว่านี้ก่อนอ่ะออกมาแล้วบัดนี้ได้แต่ตาว่าซั้นพี่น้อง
ได้แต่ตา
ได้แต่ตาว่าซั้นบ่คือว่าซั้นก็จักเฮ็ดอิหยังมันยามนี้บุเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องหมุนไปซื้อหน่อย คิดฮอด
โอ้ยห้องพี่น้องไว้ไว้พี่น้องแม่นหยังบ่มีหยังดอกพะนะ
บ่มีหยังดอกค่ะคิดฮอดเอิ้นซื่อๆนี่ล่ะ
<laughs> ไป <laughs> ไปพี่น้องถิ่มไว้ในป่านี่ล่ะหาขี้ตัวกันบ่ทั่ววะนี่แหมไป
ไปหาผู้ใดล่ะระวัง
ฮะ
เจ้าถิ่นตัวเป็นคนตัดสินใจ
ฮะสิขึ้นหรือสิลง
ตายมาคิดหนักแท้เนาะพี่น้องเอ้ยมาไกลแท้เนาะ
ลงบ่นี่วะ
อือฮะ
พู้นน่ะย่างมาไกลแล้วสิลงทางนี้หรือสิขึ้นเขา
เออลงไป ไป ไปฮะ ลงลงลง
ลง
สิขึ้นป๊าดสิขึ้นเลยตายสิไหวบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
บ่ข้างนอกลงหาข้างนอกจะไปปีนบ่คนอีกเยอะ
เออ
เออ
ถ้าเราลงไปนี่เราก็ไปปีนขึ้นเขาหม้อง
ปีนเยอะ
ว่าเด้
หั้นเด้บ้าน
เอาลงนั่นไปเลยอยู่บ้าน
เออ โอ้ตาย
ก็นี่เราลงก็ลงนี่ล่ะเออ
ว่าเด้ โอ้ย
ผู้นั้นนำทางแล้ว คนนำทางอะพี่น้อง
ลำบากเลยนะพี่น้องเอ้ยลำบากเด้อ
คนนำทางไปแล้วค่ะพี่น้อง
ทุกข์ยากปากหมองอะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดก็บ่ได้ได้แต่กระตาเปล่ามาหา <laughs> ต้นบ่
ไปแล้วค่ะพี่น้อง ทีมงานจูลี่อะนำหน้าไปแล้ว
ทางนี้เคลียร์
หาเห็ดบ่ได้เห็ดบ่ได้ฟ้าวคืนบ้านแล้วบัดนี้
ป่าไม้
สร้างแอดมิน เก่งสร้างแอดมินมาฝาก
ใส่คือแล้วล่ะ
อือฮะ
หนักว่าซั่นว่า
หนัก
เฮ็ดเฮ็ดเพิงดอกดำดอกน้อยๆอยู่นี่เด้อนี่หนู
ว่าเด้
เออแกงนึง
อ้าวหม่นป่าแล้วพี่น้อง
โอ้ยทุกข์ยากปากหมองอันพามาหมุนป่าพี่น้องเอ้ยเมื่อยหลาย
บ่อือฮะ บ่ give up ว่าซั้นสิหาให้ได้ว่าซั้นมื้อนี้ว่าซั้นโอ้ย
ตายตาย
ทางลัด
ทีมงานจูลี่
ไปหุ่นน่ะมันโดด
ทีมงานจูลี่สมบุกสมบังแท้ๆมื้อนี้หม่นป่าว่าซั้น
พามาหมุนป่าพี่น้องเอ้ยอันทุกข์ยาก
โอ๊ย
โอ๊ยเป็นจั่งใดล่ะคะ
โอ๊ย
เก็บ
โอ๊ย เจ้าของช่องเจ้าของช่องของของไม่ล่มเหรอพี่น้อง
โอ้
โอ๊ย โอ๊ยเอาระวังเด้อระวังเด้อ
ตาย โอ้ยสิล่ะพี่น้องสิให้มาย่างจั่งใด
ล่มต้องโทษคนนำทางเด้อพู้นน่ะพี่น้อง โอ้นี่นี่นี่อันนี้ว่าน อันนี้ว่านน้องว่าน อันนี้ว่าน
บ้านหยังเนี่ย
อันนี้ว่าน เอ่อ
อ๋อ
ว่านอิหยังก็น้อ
ป๊า ด
นี่นี่
อันนี้ look at it
อันนี้ว่าน ว่าน
It's look like a the herb
เอ่อ
kind of herb พี่จูลี่
can can
อันนี้ก็มีพี่
เออ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แม่นหยังล่ะบัดนี้
เบิ่งพี่น้องเบิ่งว่าน
อ๋อ ว่านว่าน
บ่แม่นว่านหางจระเข้เด้อพี่น้อง
อะฮะ
ว่าน
ว่านไอ้นี่ เอ่อ
โอ้
I can't can't think of the name.
It look like a mushroom or look like a poppy.
อืม
สวยนะน่ะ
Can't remember the name.
เพิ่นสิบ่ห่วง น้องพี่น้อง
ไปไปพี่น้องพี่น้องเอ้ย
เอามาหยังมีดก็สิว่าล่ะเนาะ
ไปไปไปฮอดอือหือฮอดบ้านแล้วพี่น้องฮอดบ้านแล้วหม่นป่ามาฮอดบ้านแล้วบัดนี้
แคป
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วไป
เจ้าเด้อ
มีดในมืออันเด้
อาจารย์กระโดด
ฟันโลด
ข้ามสูงอะเห็นบ่
มาแล้วมาแล้วโอ้ยเฮียย่อยเฮียย่างอยู่ค่ะพี่น้องจุลีก็บ่ได้ย่างโดน
ตายละยางตายออก
<laughs>
เบิ่งต้นไม้นะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันจมตั้งแต่ขึ้นจนฮอดลง
น้ำทายาเวิ้งก็บ่ได้บ่ได้กินพี่น้อง
จมบ่เซาอยู่พุ่นน่ะ
ใน
จม
เขาบัดนี้ก็สิลง
จมบ่เซาอยู่ค่ะพี่น้องบ่เป็นให้มาบ่เป็นตาให้มาเด้อจมแบบนี้พี่น้องนี่ จมคักจมแน่แหมจมตั้งแต่ขึ้น
ใจค่ะเบิ่งแน่
จมตั้งแต่ขึ้นจนว่าลงวะนี่แหม
อันนี้ใส่แต่อันพระเอกเราเนี่ยพระเอกเราเราก็เมื่อยแต่
โอ้ของมัน
เฮ้อฮอดแล้วบัดนี้
ฮอดแล้วยาวเอ้ย
โอ้ยตายโอ้ยรอดแล้วชีวิตอ่ะ
มานั่งอยู่ขอนไม้อยู่แล้ว
ไปซะนะฮอดแล้ว
ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยตายฮอดบ้านฮอดซาแล้วตายตายตายฮ้อนหลาย
ผู้ใดอีกคนหนึ่งอะ
เหนียวตึงตึงฮ้อนคักบ่ได้ดอกค่ะเห็ด ขอจมแน่เด้อใจให้แล้วรอขึ้นไปเทิงเขาแล้วก็ย่างย่างย่างแล้วก็บ่ได้จักดอก
เออ
แต่ว่าก็เห็นอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องเด้อเดี๋ยวจักหน่อยก็สิพักจักหน่อยก่อนน่ะก็สิย่างลงไปเก็บบลูเบอร์รี่ละค่ะพุ่นน่ะจังพ้อกันบลูเบอร์รี่เด้อค่ะเด้อ
ฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย จักแม่นจมเป็นเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยจมคักจมแน่อีหลีอะ
พุ่นน่ะเปียกเหนียวตึงๆพี่น้องเอ้ยน้ำก็บ่ได้กิน
ไปซะนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ได้ค่ะ เฮาบ่ได้ดอกเห็ดอะส่ำนี้ล่ะซั้นก็คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกเม้นทุกไลก์ทุก Subscribe เด้อค่ะพี่น้อง
จ้าเดี๋ยวถอนสายบัวกันเด้อ
ถอนสายบัว
พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ถอนได้เลยเหรอสวัสดีค่ะ ถอน เออ
<laughs>